Put a little dirt on them.
สวัสดีครับ เฮ้ยวันนี้อยู่กับ ใครครับ
<laughs> อะไรของมึงเนี่ยตา เป็นอะไร เป็นไรตา
เปิดตัวไงนะ
เปิดตัว
โอเคสวัสดีคุณผู้ชมที่น่า ยิสทุกท่านเลยนะครับ
หน้าเลยนะ
วันนี้อยู่กับรายการนัดมี่นะเอ้ยรายการมึงชื่ออะไรวะ
<laughs> รายการอะไรนะตา
จำรายการเพื่อนไม่ได้ชื่อมึงชื่ออะไร
กันรายการอะไรนะตารายการอะไรนะ เมื่อกี้
บอดบอดบอด
ฟอนแล้วหัวมึง
บอดที่อะไรวะ
จากที่เราห้องนึกว่าจะหลุดแล้วเมื่อกี้ Last Get Heaven
มีการกระตุกเล็กน้อย
การกระตุกเล็กน้อยหมายความว่าไงว่ากระตุกโหลดฉากหรือกระตุกโหลดผี
มีการกระตุกเล็กน้อยในปานกลาง
โอเคกูมาแล้วกูมาแล้วจ้า
เฮ้ยมาถึงกูเปิร์กแมวขึ้นเลยวะเอาไงวะ
เฮ้ยตามมึงไหมนี่
เฮ้ยตัวหายตัว เว้นเงาไปแต่ไกล
อย่านะอย่ามาทางนี้นะไอสัตว์ อย่ามาร้านเกตนะ
เฮ้ย เอองอกกูเจอเพื่อนแล้วกูกูกูเจอไอ้ผม
ปั่นแล้วจ้า กูปั่นแล้วเว้ยปั่นแล้วปั่นแล้ว
ไอ้ผมฟ้า
กูจะไม่ยุ่งกับใครทั้งนั้นกูจะเป็นมิตรกับทุกสิ่งอย่าง
ไอ้ผมฟ้า เฮ้ยมันมาหากูมันมาหากูไอ้ผมฟ้ามึง
ตาอย่า
พ่อมึงไอ้สัตว์
เอาไอ้เหี้ยเอา
โอ้ มาถึงกูเจออะไรอะไรอะไรแหว
ตาใจเย็นจะเสร็จแล้วจริงจริงๆนะจะเสร็จแล้ว
นัดไม่เฮ้อ
จะเสร็จแล้ว
กูเลือดออกเออ
จะเสร็จแล้วตาเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตาอย่านะอย่ามาตรงนี้นะใช้ไม้เลยตามีจังหวะใช้ไม้เลย จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว เอา
อันนี้อ่า
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อยู่ข้างๆกูเลย เอา
ทำไมมาถึงกูโดนอะไรวะ
ทำระเบิดทำระเบิดกูทำระเบิดเข้าตู้แล้วนะกูเข้าตู้
ไม่เป็นไรนัดฆาตกรก็จะไปหามึง อ๋อกูโดนแผลมันเคบับอีกแล้ว
เข้าตู้แล้วเข้าเข้าตู้แล้วเข้าตู้แล้วเข้าตู้แล้วกู เข้าตู้แล้วเข้าตู้ไม่อยู่ในตู้ไม่อยู่ใครทั้งนั้น โอเคตา
เฮล
มาแล้ว
โอ้ไม่
มาแล้วมาแล้วโว้ย
เฮ้ยเพื่อนรักเพื่อนรัก
ไป ไป
เหมือนไม่ไล่หมาไล่แมวอ่ะ
ดีหนีมึงหนีดิมึงหนี
อ๋อ กูได้ว่ากด control เดี๋ยวกูจะไปปั่นไฟแถว
ข้างๆกูมาปั่นข้างๆกูอยู่กูจะไปช่วยเพื่อน
ฟัง นั่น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 มันมา มันมาแล้วมันมาแล้ว
อะไร มันมาเลย เฮ้ย แม่มึงไอ้สัตว์ หนี
ทำไมเป็นสวยชิบหายเลยวะ ไม่ได้
ช่วยมึงเองกูช่วยมึงเอง
ไอ้ ไอ้เหี้ย
ช่วยมึงช่วยมึง
กูโดนอีกแล้ว
ช่วยมึงนะวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วโอ้โหความเร็วระดับนี้ต้องทันก่อนฆาตกรเนี่ย
โดนเรียบร้อยแล้ว
กูตายแน่กูตายแน่ต้ามันยิกกูแน่มันยิกกูแน่มันยิกกูแน่
เอ้ยสเปคบาร์
มาแล้วกูมาแล้วต้ากูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วไม่ต้องห่วงได้เพื่อนคนนี้ช่วยมึงเอง
ขอบคุณมากนะ ตอนโดนแขวนเคบับแล้วก็มีง่ำอะไรมันแทงคออยู่เนี่ย
มาแล้วต้ากูมาแล้ว
เฮ้ยมีคนมาช่วยกูแล้วนะนัดมาช่วยกูแล้ว
กูเอง
อ่าไม่ใช่กูโดนอีกนะ
ไปต้าไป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  วิ่งยาวๆเลยต้าวิ่งยาวๆเลย อย่าขี้เหนียวเครื่องเว้ย
โดนอีกทีนี่คือจบอ่ะ
ไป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 
นัดเปิร์กแมวขึ้น เปิร์กแมวขึ้น
ไปไปหนีหนีต้าหนี
มันจะเอาไว้จนได้เลยเหรอวะ
ไปไปไป โอ้ยไอ้เหี้ยมันจะเอามึงมันจะเอามึงไอ้เหี้ยมันจะซ้ำมึงมันจะซ้ำมึง
เอากู
ไปไปไป ตีกูดิ เอออย่างนี้แหละสัตว์สิ่งที่กูต้องการ
แต่มันก็จะเอากูอยู่ดีแหละ
กูมี Dead Hard ได้กูมี Dead Hard ไม่ต้องห่วงกูสามารถแทงมึงได้อีกรอบ ต้าหนีหนีหนีเลย
กูหนีอยู่กูพยายามอยู่นะ แปะ
กด Dead Hard ไม่ทันคุยเอ้ย
กูจะไปช่วยมึงสัญญา กูสัญญากูจะไปช่วยมึง
ช่วยด้วย มึงไปรักษาตัวเองก่อนไปกูเพิ่งโดน stage แรกเองปั่นปั่นให้เสร็จสักเครื่องปั่นให้เสร็จสักเครื่อง
แต่เพื่อนทำอะไรอยู่กูอยากรู้มากเลยนะจริงๆ
มันกำลังปั่นอีกเครื่องนึงอยู่ด้วยเว้ย
กูอยากรู้มากเลยเพื่อนทำอะไรอยู่สมัยที่กูโดนไป
ไปรักษาตัวเองก่อนไปรักษาตัวเองก่อนไปรักษาตัวเองก่อน
ทีเดียวกูจะตายเนี่ย
เดี๋ยวจะ stage สองแล้ว วิ่งดาววิ่งจับมึนจับบึดเอาไม่ใช่มึงเหรอนี่
ไม่ใช่กูบอกแล้วไม่ใช่กู
เดี๋ยววิ่งไปหามึงเดี๋ยวกูวิ่งไปหามึงเดี๋ยวกูวิ่งไปหามึง
กูอยู่ทางมุมเลยอ่ะนะ
ไอ้เหี้ยวิ่งมาหากูอีกตัวนี้
อ้าว จบแล้ว ว่าตานี่จบได้สวยนะนั่น
ไม่ตาเราต้องมีความหวังดิ ไปช่วยเพื่อนอีกคนหนึ่งทีต้าเครื่องนี้กูเสร็จแล้วเครื่องนี้กูเสร็จแล้ว
โอเค
เพื่อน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 อีกคนหนึ่งโดนยิก
โอ้ตรงนี้เลยเหรอวะ เสร็จแล้ว
กูโดน ความรู้สึกกูเหมือนจะโดน ไปช่วยเพื่อน ทางผ่านเหมือนกันอยู่กูไปช่วยเพื่อนเอง ไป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 ด้วยกันไปด้วยกัน
นะ เอาอารมณ์มา
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
เบิกแมวขึ้นเลยเบิกแมวเบิกแมว
มาแล้ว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 
อ้าโดนอีกแล้วต้องเห็นกูด้วย
เสียงดังดีจริงๆเลยถ้าไอ้เหี้ยตกใจหมดเลย
อ้าย ไม่ มึงมึงจงตายกูซะกูแต่แต่สุดท้ายแล้วไอ้ไอ้ผมย้อยไอ้ดำไอ้ไอ้สัตว์เป็ด
ไอ้ตา กูอยากช่วยแต่กูทำไม่ได้
ไอ้ผมย้อยไอ้ดำ
ไอ้เหี้ยคนเรียนสิทธิ์เลยสัตว์มึงเรียกเขาว่าไอ้ดำเนี่ยมึงก็ดำเหมือนกันนะ ไอ้ตาเฮ้ยกูเห็นมันไล่มึงอยู่เลย <laughs> ไอ้เหี้ยอยู่ข้างๆกูเลย
อยู่ตรงนั้นเลยเหรออยู่หลัง ถูหลังให้กันและกันอยู่เหรอวะ
เฮ้ยปล่อยกูปล่อยกู
อ่าตายแล้ว
กูเห็นมึงลอยไป
สามเครื่องเองเหรอวะ
กูเห็นมึงลอยไปแล้ว สามเครื่องได้
อะไร
อยู่เหลือเหลืออยู่สามเครื่อง
โอ้กูจะเป็นวิญญาณดูมือเอง กูจะเป็นวิญญาณที่ทุกข์ทรมาน
ก็ต้าคือวิญญาณที่ทุกข์ทรมาน หลอกล้อนมาตั้งนาน
มันคิดไงว่าให้ผมสีฟ้าถูหลังให้เนี่ย
ไม่รู้ตัวว่าตายเอาลืมไปมึงตายแล้วนี่หว่า
กูตายแล้ว
โอเคอุ้ยอุ้ยคนนี้ใจกล้าว่ะ ไปช่วยเพื่อนโอเคกูจะรับ
ใจดีสู้เสือระวังโดนเสือกินนะเว้ย
<laughs> เราก็ต้องเป็นสิงโตดิตา
ใช่
สิงโตชอบกินเสือ
เป็นสิงโต
<laughs> เดี๋ยวสิงโตชอบกินเสือวะ
สิงโตชอบกินเสือไม่ไม่เลย
<laughs> ความรู้ใหม่ความรู้สึกกู
กูว่าพานพุ่มไปถวายมันโลงอ่ะ
อุ้ยมันมันอยู่ข้างหน้ากูเลยมันอยู่ข้างหน้ากู
แล้วไอ้ชาว
มันอยู่ข้างหน้ากูเลยมันอยู่ข้างหน้าไอ้เหี้ยทำไมมันต้องเป็นคนมาล้มข้างหน้ากูตลอดด้วยวะ
เฮียโดนแล้ว
มันเห็นกู
นัดมึงจะไปช่วยเพื่อนนะ
ช่วยมันยังไงอ่ะมันโดนไปแล้วอ่ะ
โอเคตาย <laughs> ตายแล้ว
โอเค ใจดีเว้ย เสร็จแล้วโว้ย นั่นเนี่ยกูว่าแล้ว ถ้ารู้ไหมกูจะทำอะไร
ทำไร มึงมึงมึงจะโดดไปตู้แล้วก็รอหาหลุมทีเดียวใช่ไหมนัด
ช่วยครับ โอ้โห ไม่ใช่ตะ กูจะ ปั่นไว้
มันไปแล้ว
โอเคแมวไม่ขึ้น
ในเกมเหลือสองตัว
เสียงระฆังเสียงระฆังเอา
เดี๋ยวอ้าว
อยู่ไหนวะ ข้างหลังกูเลย
เสียเราร้อน
จบแล้วตะ หาหลุมรอแล้วกู
หาหลุมเลย
หาหลุมรอแล้วโว้ย
โดยมึงรอดอยู่คนเดียวแล้วเพื่อนสามคนอยู่ในโรงจำปาเนี่ยนะ
กูตายแน่ตากูตายแน่กูตาย
แล้วมึงให้ชาวกาหน้าแบกลงศพแล้วก็ ไอ้ไอ้เฮียนั่นในชาวกาชาวชาวกาหน้า
ชาวอะไรนะชาวอะไรนะ เอาจริงชาวกาหน้ากูนึกว่าเป็นชาวอินเดียสิ
เออชาวกาหน้าไม่ใช่ประเทศกาหน้าไอ้เฮีย
กาหน้า อ๋อมาแล้วเพื่อน
นัดมึงจะมาช่วยเพื่อนอีกเหรอ มึงคนดีจริงๆเลยนัด
เอ้าไอ้เหี้ย
อ่ะอ่ะ โอ้มันเกือบกับดัก
เอ้ย กับดัก
กับดัก ดักหลอกควาย
หาหลุมแล้วครับ
มันกับหลอกหนูเมื่อ เหมือนกับหลอกอ่าสุนัขจิ้งจอกอ่ะ
เฮ้ย
อ้าวนัด
โชคดี
เปิดแล้ว
โชคดี โชคดี แมวอย่าขึ้นนะ
ไปแล้ว แมวแมวขึ้นหรือเปล่าไอ้เหี้ย
กูคิดไว้แล้วว่ามันต้องเจอหลุม
ออดอ่าขึ้นแล้วเรียบร้อย
เออ นิดเดียว นิดเดียว
แง
นิดเดียว
นัดเกวน
ไอ้เหี้ย เฮ้ยมีไดฮาร์ดมีไดฮาร์ดมีไดฮาร์ด มีไดฮาร์ด โรงเรียน
โรงเรียนอนุบาลเบสแฮมสามสัตว์ที่นี่แล้ววะ เริ่มเกลียดแล้วเนี่ย
หวังว่าคงยังไม่เจอฆาตกรตัวเดิมนะอยากเจอตัวแม่งที่มันเฟี้ยวๆกว่านี้
เฮ้ยนะ กูเจอ
เปิดมาก็เจอเครื่องปั่นไฟเลยกูปั่นละครับ
ไม่ใช่เปิดมาเจอฆาตกรอีกนะ
อยากเจอเอา
ตามที่แล้วอ่ะ
ตา แม่มึงตายไอสัตว์ ไอ้เหี้ยกูเจอกูกูโดนไอ้เหี้ยกูโดนเจอกูโดนเจอ
กูหนีได้สัตว์
ช่วยกูด้วย
ไปแล้ว
ช่วยด้วย กูโดนแน่ด้ากูโดนแน่ เออเจ็บเจ็บเจ็บไปถึงกระดูก ช่วยด้วย
เจ็บนี้อีกนาน
กูมีไดฮัทกูมีไดฮัทกูมีไดฮัท
เจ็บนี้ไม่ลืม
กูมีไดฮัทกูมีไดฮัท
หาเครื่องปั่นไฟไม่เจอดิเนี่ยเหี้ย
ช่วยกูหน่อย มันต้องช่วยกูนะนะมันต้องช่วยกูนะมันต้องช่วยกูนะ
เปิดกล่องแล้วเปิดกล่องแล้วกูเปิดกล่องแล้วกูเปิดกล่องแล้ว กูถ้าถ้ากูเปิดกล่องได้ปืนกูจะเอาไปช่วยมึง
มึงอยู่ไหนนี่ ฮะ
กูเปิดกล่องได้เอเคอะ
โอ้เสียงร้องดังมากเลย จะแบบเปิดกล่องเจอ เอ เค ปุ๊บแม่งชักไกลขึ้นลำยิงหน้ามันเลยใช่ไหมจ๊ะ
โอเคเจอ อาร์ พี จี นะเจอ อาร์ พี จี
ปัญญาอ่อนแล้วไอสัตว์
มึงอยู่ไหนกูจะไปเป่ามัน
กูอยู่ใต้ดิน
จะไปเป่ามัน
เอาไอ้เหี้ยใครทักมาหากูอีกนี่ ตัวละครกูร้องเหมือนคนบ้ากามเลยไอ้สัตว์
ไปแล้ว
จะเสร็จแล้วได้จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
กู มันไม่เห็นได้ไงวะ
โอ้ยระเบิดระเบิดตาตากูทำระเบิดกูทำกูทำให้มันสับสนเว้ยกูทำมา
กูหยบอยู่ด้านหน้ามันมองไม่เห็นได้ไงวะ ไอ้เหี้ย
กูทำให้มันสับสนได้กูทำมันระเบิด
โง่จริงๆเลยฆาตกร
ก็ได้
โง่จริงๆ
ช่วยด้วยได้กูช่วยด้วยมาหากูที่โรงเรียนหน่อย กูต้องการการรักษาและการปฐมพยาบาล
มึงเลือดไหลมึงมึงขาดเลือดเลย
เออตอนนี้ลิเสดวงกูแตกเป็นน้ำแล้วตาตอนนี้
ความจริงไม่ต้องตายมาแล้วเว้ย เอาไม่นะ มันไปแล้วไอ้เจฟเฟอร์ไปแล้ว
กูโดนแน่ ตาตาไปช่วยมันทีไปช่วยมันทีไปช่วยมันที มันต้องมาหากูแน่เว้ยเมื่อกี้กูทำระเบิดเลยแมวขึ้นแมวขึ้นแมวนะแมวนะจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วแมวนะแมวนะแมวนะ
เอ้ามีคนช่วยแล้วมีคนช่วยแล้ว
จะเสร็จแล้วได้จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
ไอ้เหี้ยกูหาเครื่องมันไปเจอแล้วเจอแล้ว
นิดเดียว จะเสร็จแล้ว โอ้โหเสร็จอีกเครื่องแล้วใช่ไหม
ไปแล้วกู
อีกเครื่องนึง อีเหวอเนี่ยฆาตกร
อี อีอี
แล้วมึงทำเหี้ยอะไรนี่แล้วมึงทำเหี้ยอะไรมั่งนี่
ฆาตกรเหวอดิเหวอดิ ปั่นอยู่
ทำงานได้ทำงาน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 
เอ้ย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 
อะไรเฮ้ยเฮ้ยอะไร
เหี้ยแล้วบั๊กไอ้สัตว์ อ้าไปแล้วแน่อันแน่จุกไปดีเจอไปดี
<laughs> มึงทำอะไรอยู่เนี่ยท่า ถ้ามาหากูที่ห้องใต้ดินหน่อยเดี๋ยว
โดนไปดีหนึ่งดอก
มาหากูที่ห้องใต้ดินที่บ้านหลังนี้หน่อยเดี๋ยว
โอ้ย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 กูโดนยิกอยู่กูโดนยิกอยู่
จุกได้จุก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 ให้ไล่เว้ย
อ้าโดนไปดีหนึ่งดอกอะตื้ยอะตื้ย
<laughs> มึงทำเหี้ยกูอยากเห็นมึงตอนนี้มากเลยนะมาแล้วมาแล้วตามจุกต่อไปมึงจุก
โดนไปดี ลงไปดีฮ่าฮ่า
เฮ้ยยิดเคพี่ตาเอาเรื่องว่ะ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 
ไอ้โง่เอ้ย เรียบร้อยแล้วกูสลัดมันรู้แล้วสลัดมันรู้แล้วกูว่าเอาไข่มากินกับสลัดผักแล้วไอ้เหี้ย
อืมพูดจะเห็นภาพเลยอยากกินเลยกู
เกี่ยวอะไรกันวะ กูจุกหลุดกูจุกได้ไงกูทำได้ไงวะ
ต้า ปั่นได้มาครึ่งหลอดแล้วปั่นได้มาครึ่งหลอดแล้วโอ้โหมึงปั่นเสร็จไปสองเครื่องเลย
สวยสวยสวย
มึงจุกเสร็จไปสองเครื่องแล้วอะนะ
จริงอะ
เออเนี่ย
โอ้
เหลือสามเครื่องแล้ว
แต่เชื่อกูไม่ได้ปั่นไฟเลย
อีกาขึ้นหัวแน่ทำงานได้ทำงานหน่อยทำงานหน่อย
ตอนนี้กูว่ากูจะมาเกรียนเกียนเนี่ยแต่กูไม่ได้ปั่นหาอะไรเลย
เคยได้ทำงานทำงานทำงานไม่รอดนะไอสัตว์ถ้าไม่ปั่นนะ
เอาความจริงไหมกว่ากว่าเครื่องปั่นไฟไม่เจอกูเพิ่งเจอเครื่องแรกไอ้กูปั่นไปนิดนึงไอ้สัตว์แล้วฆาตกรมา
<laughs> โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้ฆาตกรไปนู่นแล้ว
คนนี้แถวกูไอ้คนอื่น เฮ้ยเงอฆาตกรน่ารักจริงๆเลย
โอเคได้จะเสร็จแล้วเครื่องนี้เลยเครื่องสุดท้ายเลยเลยเครื่องสุดท้ายแล้วมันจะฆ่าใครไม่ได้เลยเว้ยมันแขวนใครไม่ได้เลย
แขวนแล้วไม่ใช่เหรอวะ
แขวนใครวะ
เจฟเฟอร์โดนแขวนแล้วตาหนึ่งอ่ะไอ้
อ๋อเหรอเจฟเฟอร์โดนแขวนเหรอ
ครั้งหนึ่งอ่ะเออเออ
เสร็จแล้วได้เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อีกามจะขึ้นหัวกูแล้วเลย กูเลยหนึ่งเองอะไรวะมันใช่แล้ววะ ฆาตกรนุบขนาดนั้นเลยวะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
ไอ้เหี้ยกูผ่านหน้ามึงเลยเมื่อกี้
เออมึงผ่านหน้ากูไปแล้วเฮียโชคดีเพื่อน
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยไม่ช่วยก่อน
ทำทุกอย่างแต่มึงเสือกตายคิดว่าไงวะ
เฮ้ยอย่านะไอ้สัตว์กูทำทุกอย่างเลยนะไม่เอานะนะไม่เอานะไม่เอานะ ไม่เอาไม่เอา
มึง
ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นอย่างนี้ได้ไม่เล่นอย่างนี้ไม่เล่นอย่างนี้ไม่เอา กู กูรอดแล้วกูรอดแล้วกูรอดแล้วรอดแล้ว
ปั่นแล้วกูปั่นแล้วกูปั่นแล้ว
รอดแล้วใช่ไหมรอดแล้วใช่ไหม
อ้าว เอาเครื่องปั่นมาทำไมวะไอ้กูเอาเครื่องมือไปทำไมวะทั้งที่กูไม่ได้ใช้ดิ
ช่วยด้วยท่ามันกำลังหากูมันกำลังหากู
ทำระเบิดกูทำระเบิดกูทำระเบิด
โอเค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 
เดี๋ยวมันมาทางนี้แน่เว้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย มันอยู่บนนี้เลยมันกำลังหากู
โดนไล่อยู่เหรอ
มันกำลังหา
เขวแล้วเขวแล้วเขวแล้ว
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เขวมึงแล้วเขวมึงแล้ว
เอาดีตา
กูอยู่อ่า
ตาตาเข้าเข้ามาในนี้เข้า
ไปเลยไปเลย
เข้ามาเลยเข้ามาเข้ามาเข้ามามาอยู่ในนี้มาอยู่ในนี้ สวยสวยสวยด้าโอ้โหเป็นงานเป็นงานมากเลยด้ามึงกูเพิ่งเคยเห็นมึง
มึงปลอดภัยแน่นะ งานเป็นการมาเลย
กูเพิ่งเคยเห็นมึงเป็นงานก็วันนี้แหละ
เป็นงานเป็นการ
มึงเห็นมึงเอาเปิ้งเห็นออร่าเพื่อนมาใช่ไหม
กูเป็นนักกูจะรักษามึงเองกูจะรักษามึงเอง ไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วงเลือดมึงไหลไม่หยุดเลยเฮีย
ที่สีดวงที่สีดวงนะ
เสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
โอเคเสร็จแล้ว
ฆาตกรมาฆาตกรมาแล้วฆาตกรมาแล้วเปิด perk แมวขึ้นนิดนิดนึงกระดิกขึ้น
ปั่นเลยไปปั่นเลยไปปั่นเลยกูพอมีไดฮาร์ดช่วยชีวิตอยู่
ปั่นเครื่องนู้นเครื่องเครื่องเครื่องที่กูปั่นอ่ะเดี๋ยวเครื่องแรกเฮียปั่นนะ
ด้ากูเอา
เฮ้ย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 
กูเอาเอดรีนาลีนมานะเว้ยถ้ากูโดนตีแต่ถ้าเครื่องสุดท้ายปั่นเสร็จนี่เอาด่ะกูก็หายอ่ะ
หายเลย
เฮ้ยนู่นนู่นนู่นมันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้าย
ไปปั่นต่อแล้วปั่นต่อแล้ว
ไปปั่นเลยไปปั่นเลยกูดูมันอยู่แล้วมึงอยู่ไหนนี่
ตอนนี้เครื่องสุดท้ายเว้ยแล้ว
แล้วมึงอยู่ไหนนี่
เนี่ยเครื่องเนี่ย
อันเนี้ย
ปั่นเครื่องปั่นเครื่องสุดท้ายอยู่
เนี่ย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 เข้าใจแล้วเว้ยตามันอยู่แถวนี้นะกูเห็นมันเดินอยู่แถวนี้ถ้ามันมาก็สลายโตนะเว้ย
สไลด์สไลด์ม็อบ
สลายโตเลยสัตว์ เฮ้ยคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกไหมว่าที่กูกับมึงรอดเนี่ย แม่มึงตาย
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้ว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 เข้าเข้านี่เลยเข้านี่เลย อุ้ยได้ฆาตกรนูบชิบหายเลยอะ
ฆาตกรนูบอ่ะ
เพราะเป็นเนิร์ดไหมวะเราเลยไม่กลัวนี่
เออ
ไปไปปั่นต่อไปปั่นต่อเดี๋ยวกูแทงให้เดี๋ยวกูแทง
นัดกดคิวเอียงตัวได้นะเว้ยกดกดคิวกด E เอียงตัว
ไอสัตว์ไม่ใช่ผับจี
เอาเลยเอาเลยปั่นต่อเลยเลยสองตัวนั้นทำอะไรอีกแล้ว
มันมาปั่น เฮ้ยสองตัวนั้นยังไม่ทำงานเลยนะเนี่ยเฮียมันอยู่ไหนกันนี่
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกเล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 ย
อุ้ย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 ไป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 ประตูใกล้สุดไปใกล้สุด
เอาเอา ไอ้เฮียโนวันเนอะ
อ่า
เอาไม่ใช่
อยู่ด้านบนอยู่ด้านบน ฆาตกรอยู่ด้านบนชั้นสองอ่ะ
ตาตา มึงไปเปิดมึงไปเปิดมึงไปเปิดเดี๋ยวกูช่วยมัน
อ่าประตูอยู่นี่ใกล้กูเลย
อืมกูโดนฟันกูโดนฟันกูโดนฟัน เปิดที่เปิดที่เปิดเร็วเปิดเร็ว
พยายามอยู่นะพยายามอยู่จะครึ่งหลอดแล้วจะครึ่งหลอดแล้วไอ้เหี้ยนัดมึงล่อมามึงล่อมาทางนี้มันอยู่นั่น
มันอยู่มันอยู่ในบ้านนี่ เอา เออ อย่ามาอย่าขวางกู
ไปมอบ
ตาตาไปช่วยอยู่กูอยู่กู กูพยายามจะไปช่วยมันกูพยายามจะไปช่วยมัน ไอ้เหี้ย ไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้น
เปิดประตูต่อแล้วกู ประตูกูเปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้วเปิดแล้วไอ้ตาตาตาช่วยเปิดที่ช่วยเปิดที่กูไม่รู้ประตูนึงอยู่ไหนตอนนี้กูจุกหนีอยู่
กำลังกำลังกำลัง
เร็ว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 
ประตูใกล้สุดกูเนี่ยประตูใกล้สุดกูเนี่ยโอ้ยจะเปิดเลยอีกหนึ่งสองสามเปิดแล้วทุกคนเปิดแล้วเข้ามาเลยมาเลย
โอเค โอเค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 กูไปเร็วกูไปเร็วกูไปเร็ว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
มึงอยู่ไหนนะ มา come on baby
มาแล้วมา แล้ว
come on
ไอ้ตาตาแทงที่ไอ้แทงไอ้กูดีทิ้งทิ้ง
มา มา
ตาออกเลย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 
ได้ได้เอาไปแล้วกู
ไอ้เหี้ยกูทำทุกอย่างกูทำทุกอย่างเลยกูทำทุกอย่างเลยทำทุกอย่างเลย
นะมึงกำลัง
ไม่เอา
มิตรภาพของการช่วยเพื่อนนัดจำไว้
ไม่เอาไม่เอานะ
มันจะ
โอ้โห ไม่เอาได้ไอ้เหี้ยทิ้งกูเลยนะมึงเลยไอ้สัตว์หน้าหีมากนะมึง
มา เอาว้าวนัดบอกว่ายิงเลยนี่ครับประตู
กูไม่นึกว่ามึงจะทิ้งจริงดิสัตว์กูไม่นึกว่ามึงจะทิ้งจริง
ประตูแรกกูเข้า
อ่า
มิตรภาพของการช่วยเพื่อนไม่นัดมึงต้องจำไว้
ไอ้ตามันทำกู ทรมานทรมาน ไม่นึกเลยนะมึง
อีกคนตายแล้วเหรอ
ไม่นึกเลยมึงจะทิ้งกูจริงไอ้ตากูไม่นึกเลยมึงจะเป็นคนแบบนี้
แล้วกูทำไงได้นะกูจะไปไม่ทัน
ไม่ทันแล้วตามึงตีกูแล้ว เฮ้ยตาตาอีกคนนึงมาช่วยกูอีกคนนึงมาช่วยกู
โอเคนะ หาทางรอดแล้วกันนะสองคนน่ะ เฮ้ยกูไปเป็นดูมึงดีกว่า
โอ้ยกูมีไดฮัทกูมีไดฮัทกูมีไดฮัท
เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วเอาเลยเอาเลยเอาเลยนัด
เฮ้ยไดฮัทไดฮัทออกเร็ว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 
อ่า ไอสัตว์เลยคนหนึ่งว่ะ นัด
ไดฮัทช่วยชีวิตไว้สองรอบ ไม่นึกเลยนะต้าว่ามึงจะทำกับกูอย่างนี้ด้วยไอ้ตากูบอกให้มึงทิ้งมึงทิ้งกูจริงด้วย ไอ้หน้าหีไอ้เหี้ยตา
ไอ้เหี้ย